ทำสร้อยคอไปทำสร้อยคอมานะครับ ก็เรียกว่าได้สร้อยคอประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้แขวนอยู่น่าจะสามร้อยกว่าองค์นะครับ นี่ฮะ <laughs> วันนี้ก็ แนะนำวิธีทำสร้อยคอแล้วเนาะด้วยเชือกถักนะครับ ต่อมาผมก็จะพูดถึงสภาวะธรรมนะครับ คือตอนนั้นพรรษาแรกเลยตอนผมอายุยี่สิบสี่นะครับย่างยี่สิบห้าปลดออกจากทหารใหม่ๆเลยนะครับ จะพูดถึงสภาวะ ว่าธรรมที่แบบ ยังไงอ่ะ คือที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราแผ่เมตตาให้ แก่พวกอมนุษย์โอปาติกะนะครับ เขาก็จะละอัตภาพกลายเป็น เทวดาหรือละอัตภาพกลายเป็น ก็เรียกว่าตายนะครับจุตินะครับ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะครับ ผมก็มีเรื่องเล่ากับเขาอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ อยู่สองเรื่องนะครับ ตอนนั้นเดินธุดงค์จาก อำเภอ จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนะครับ ไปที่สกลนครนะครับ ไปหาวัดอาจารย์สมภพนะครับ เดินกับอาจารย์คณะอาจารย์จรัญนะครับ ประมาณประมาณร้อยกว่ารูปนะครับระยะทางหนึ่งพันกว่ากิโลนะครับ ตอน ตอนนั้นก็เรียกว่าเดินมาถึง เอ่อเดิน เดินมาถึงเอ่ออำเภอหล่มสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เดินมาตอนนั้นก็น่าจะได้สิบเจ็ดประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับสิบแปดแล้วมั้งครับ อาจารย์จรัญก็ไม่ยอม หาที่พักสักทีนะครับ เดินไปประมาณเกือบสองทุ่มได้นะครับ ก็เลยไปตกที่หมู่บ้านที่ ทราบข่าวทีหลังว่าหมู่บ้านก็คือเขื่อนแตกนะครับ ก่อนที่ว่าเขื่อนจะแตกก็จะมีกวางนะครับ มันหลุดเข้ามาแล้วชาวบ้านฆ่านะครับ พากันกินเนื้อแล้วเขื่อนแตกนะครับ แล้วก็ตายนะครับ ก็เลย ดวงวิญญาณแถวนั้นเลยโดนจิตโดนใจมาให้คณะพวกผมเดินไป ไกลอยู่เหมือนกันนะ ก็ได้ไปพักตรงนั้นนะครับ พอตกกลางคืน ผมก็ฝันนะครับ แต่ผมรู้สึกตัวว่าผมฝันนะครับ ผมก็ ตอนนั้นผมก็นอนอยู่เป็นพระนะครับ ปักกลดอยู่ตรงนั้นนะครับ พอดีผมก็ฝันว่า เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนเนาะ แต่ผมรู้ในในฝันนะผมรู้ว่า ผมก็เป็นพระนี่แหละ แล้วผมก็รู้ว่าผมก็ปักกลดอยู่ตรงนี้แหละ ผมก็มองไปข้างๆ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอ๋อรู้แล้วว่าที่เรามาปักกลด ทีนี้มองไปก็ไปเจอแบบ ศาลเพียงตานะครับ กระท่อมนะครับ ก็ไปเห็นคนแก่ผู้ชายนะครับ คนหนึ่งหน้าตางงกเงินๆนะครับ ตัวสั่นนะครับ เห็นผมนะครับ ผมก็เลยแซวแกไปว่าผมไม่ได้มาขอหวยหรอก อืม แต่ไม่รู้ว่า ทีนี้ผมก็มองเห็นคนเดินขึ้นภูเขาถือดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เอ่อผมก็เลยถามว่าเอ่อชาวบ้านพวกนี้เขาไปไหนเขาไปไหนกัน เอ่อคนแก่นั่นก็เลยก็บอกบอกผมว่า เอ่อเขาพากันไปไหว้รอยพระพุทธบาทที่ภูเขาลูกนี้ ก็คือตกลงเป็นเป็นเมืองลับแลนะครับอืมผมก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้ เขายังสั่นอยู่นะครับผมก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกลัวผมผมไม่ได้มาขอหวยว่างั้นผมก็เลยเดินไปจับมือนะครับ แล้วผมก็ทำปิติได้นะครับคือผมทำได้ตั้งแต่ตอนเป็นเณรแล้วครับปิตินะครับ ขนลุกซู่ซ่าทั้งตัวนี่แหละครับ ความอิ่มเอิบกายใจเนี่ยผมไปจับเขาครับเขาก็เลยละอัตภาพจาก การเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเจ้าที่นะครับเป็นคนแก่ธรรมดาใส่เครื่องทรงของ เหมือนลิเกนะครับก็น่าจะเป็นเทวดานี่แหละ เมื่อเขาได้อัตภาพเทวดาแล้วปุ๊บเขาก็หายไปนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่า ก็คือตอนที่เราสวดมนต์สวดอะไรเราไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดว่าเขาอนุโมทนา เขาจะได้ละอัตภาพนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าครั้งนั้นก็คือว่าผมไปในฝันแต่ผมรู้สึกตัวผมหลับอยู่แต่ผมก็รู้สึกตัวว่าผมฝันอยู่เหมือนกัน แล้วไม่รู้จิตมันไปบอกยังไงไม่รู้มันไปทำยังไงไม่รู้คือ เขาก็เราก็ไม่ได้เชิงแผ่เมตตาให้เขาให้เขาหรอกไปบังคับเขาซะด้วยซ้ำว่า ขอจับตัวเขาแล้วก็จับปุ๊บแล้วก็แผ่เมตตาแบบเนี้ย ผมแค่ทำแบบนี้จริงๆนะแล้วเขาก็เขาเรียกว่า เขาก็ กลายร่างจากคนแก่ไปเป็นเทวดาทันทีแล้วเขาก็หายไปอันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ พรรษาที่สองผมไปจำอยู่เชียงใหม่นะครับ ไม่รู้ตำบลแม่วางอำเภอแม่ริมหรืออะไรในสองสองนี่สลับอาจจะสลับกันผมเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ผมไปอยู่ที่นั้น ผมไปอยู่บ้านหนองมนทานะครับไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น ก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมก็คือแผ่ คือทำคลื่นปิตินี่แหละแผ่คลื่นปิตินี่แหละให้เทวดาอีกตนหนึ่งให้ผีอันนี้น่าจะเป็นผีไม่ค่อยดีนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไร ก็ถ้าเกิดว่าความเป็นหนุ่มมันจะเมาใช่ไหมตื่นเช้าเช้ามาผู้ชายถ้าเกิดแข็งแรงปกติทุกคนก็จะแข็งแรงนะครับอันนั้นมันจะแข็งแรงนะครับ ผมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะครับเหมือนรู้สึกว่ามีอะไรนั่งขยุมอยู่ ผมก็เอ๊ะอะไรแบบนี้ผมก็เลยลืมตามาก็เห็นเงานะเงาดำนะครับกำลัง นั่งคล่อมผมอยู่นะครับ ใจผมไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน ผมไปจับตัวเขานะครับผมก็ไปจับตัวเขาเหมือนเก่าแล้วผมก็แผ่เมตตา คล้ายๆผมทำปิติให้เกิดขึ้นได้นะ แบบนี้เราทำอย่างนี้ แค่นั้นเองก็คือทำปิติเนี่ยตอนนี้ผมก็ทำอยู่นะ เขาก็ละอัตภาพ ท่อนบนนี่เป็นเป็นนางฟ้านะครับก็คือ ก็ดูสวยงามดีนะครับมีเครื่องประดับมีชุดอลังการแต่ว่าข้างล่างนี่เป็นสีดำเหมือนเก่านะครับ เกิดมาก็ ก็เคยทำได้แค่สองครั้งนี้เองครับว่าที่เขาเรียกว่าอะไร ก็คือ ไม่ได้ คือตามหลักเนี่ย โอปาติกะ เขาต้องอนุโมทนาครับเขาถึงจะละอัตภาพของเขาตามที่ได้ยินได้ฟังมานะเขาถึงจะละอัตภาพแบบนั้นได้นะครับ แต่นี่ผมคล้ายๆไปบังคับเขานะคล้ายๆผมไปจับเขาตัวเขาผมแผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีๆไปให้เขาเนะ่ะคล้ายคลื่นบุญคลื่นกุศลเนี่ยครับที่ประกอบไปด้วยเมตตาจิตแต่ผมประกอบไปด้วยปิติด้วยทีนี้เขาเลยเหมือนกับตอนที่เขาเป็นมนุษย์อยู่เขาจับความรู้สึกอิ่มเอิบกายใจได้แบบนี้เขาก็เลยอนุโมทนาในขณะนั้นเขาก็เลยได้กลายร่างจากภพภูมิที่ไม่ดีไปเป็น ภพภูมิที่เป็นเทวดานะครับก็มี ประมาณนี้นะครับ